ตถาคต รู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาท แต่ท่านเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดจาสักคำ ท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสระและเอาให้ภิกษุดู แถมรากของบัวนั้นยังเปื้อนโคลนอยู่เลย มันถูกเรียกว่าปุสปาสูตร พวกเราไม่เข้าใจ แต่มหากัสสปะ เขากลับเข้าใจ
บางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้ เราได้พูดไปหมดแล้ว บางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะ อานนท์
ฮะ
หากความอัศจรรย์ของดอกไม้บาน สามารถเห็นด้วยดวงตาของจิตในสมาธิ จากนั้นชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไป
ข้ายังไม่เข้าใจ
ดอกบัวดอกนั้นเน่ะ เริ่มการเดินทางของมัน ตั้งแต่ตอนอยู่ใต้น้ำ มันเบ่งบานและโตมากขึ้น จนมันโผล่พ้นจากน้ำเพื่อเป็นปัจเจก เช่นเดียวกับที่เราพ้นจากโลกใบนี้ เพื่อบรรลุความจริงอันสูงสุด อานนท์ เราอยากจะไปยังเมืองปาวา